จอดเรืออยู่ท่าเนื้อเมืองพิษณุโลก ยืนใจหายอยู่ใต้ต้นโศกเพราะถูกพ่อตีเมื่อตอนพี่มา ฝนตกโปรยโปรยน้องใจลอยเห็นพี่คอยท่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ โอ วัน Official นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอวังทองนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับ ผมจะไปช่วงบ่ายสามโมงเย็นนี่แหละครับ ว่าจะไปเที่ยวไปสองที่นะ วันนี้ตั้งใจก็จะพา เอฟ ซี ไปที่วัดผาลังหมีวนารามนะครับ อ่า ที่โด่งดังใน TikTok เนาะ แล้วก็เสร็จจากวัดผาลังหมีเราก็จะไป อ่า บ้านมุงเนาะ ไปดูค้างคาวออกตอนเย็น ไม่รู้ว่าจะมีไหมวันนี้ ก็ลองดูนะครับว่าผมออกบ่ายสามโมงจากตัวเมืองพิษณุโลกนี่ไปอำเภอเนินมะปรางนี่ผมจะไปสองที่นี้ทันไหม จะพอดีกับเวลาไหม ระยะทางจากพิษณุโลกไป วัดผาลังหมีนี่ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ จากตัวเมืองนะครับ ถึงวัดผาลังหมีนะครับ อยู่ที่ตำบลไทรย้อยนะครับ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราก็ตอนนี้เราก็อยู่ในถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ มุ่งหน้าที่อำเภอวังทองนะครับ ยังไงก็ เอฟ ซี ก็ติดตามไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอวังทองเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปทางพิจิตรนะครับ ไปทางอำเภอสากเหล็กนะครับ เลี้ยวขวาจากหมายเลขสิบสองก็ ไปใช้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนี่ก็ถ้าวิ่งตรงไปก็เข้ากรุงเทพนะครับ เข้าไปสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอวังทองนะครับ ตอนนี้นะผมก็จะเลี้ยว ขวาตรงนี้นะครับ เลี้ยวไปเลยครับ นี่ถ้าตรงไปก็ไปหล่มสักนะครับ ไปเพชรบูรณ์นะครับนี่เราเลี้ยวขวาเข้าหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ มุ่งหน้าไปที่ อำเภอ เนินมะปรางนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดแล้วนะครับ เอฟ ซี ถนนใน ตัวจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็ ดีนะครับถนนดีมาก เป็นถนนสี่เลนอยู่นะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้ผมก็จะเลี้ยว เข้าถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าห้านะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าห้านะครับจะเลี้ยวเข้าไป ที่อำเภอ เนินมะปรางนะครับตรงนี้นะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าห้านะครับจะเป็นถนนเลนสวนนะครับ ปกติตรงนี้เขาเรียกกิโลสิบนะครับก็จะมีตลาดนัดนะครับมีเซเว่นนะตรงนี้ก็เจริญนะครับ เริ่ม ถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าห้าตรงบริเวณนี้นะครับก็จะขับตรงไปเรื่อยๆก็ประมาณสัก ห้าสิบกิโลนะครับก็จะถึง อำเภอเนินมะปรางนะครับ ถนนก็เป็นเลนสวนนะครับแต่ตอนนี้เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์รถก็ไม่ติดนะและก็เป็นช่วงเย็นๆด้วยนะครับ แต่คิดว่าที่อำเภอ เนินมะปรางอยู่ที่บ้านมุงคนไปเที่ยวก็น่าจะเยอะอยู่วันนี้เพราะว่าเป็นวันเสาร์เนาะแต่ ที่จะผมจะไปจุดแรกก็คือวัด ผาลังหมีครับ คนช่วงบ่ายๆคนก็น่าจะน้อยนะคาดการไว้นะน่าจะไม่เยอะนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็น บ้านน้ำปาดนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยว ซ้ายไปก็จะขึ้นไปทางบ้านรักไทยนะครับตรงข้างหน้าเรานี่ครับ แต่เราก็จะตรงไปนะครับเรา วันนี้เนื่องจากเราไม่มีเวลาที่จะขึ้นไปบ้านรักไทยนะครับเพราะว่าช่วงมันช่วงเย็นแล้วเนาะ เราก็จะ ใช้เวลา เที่ยวประมาณสัก สามชั่วโมงเนาะก็ค่ำแล้ว เราลองดูว่า ผมไปช่วงบ่ายเนี่ย เราจะได้ดูอะไรมั่ง จะไปสองจุดนะครับ วัด ผาลังหมีกับ บ้านมุงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอเนินมะปรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อำเภอเนินมะปรางนี่ครับ ก็เป็นอำเภอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่เป็นอำเภอ ท่องเที่ยวนะครับ จุดท่องเที่ยวเยอะนะครับวัดก็เยอะวัดส่วนมากก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ อยู่ในเขานะเป็น เขาบ้านรักไทยกับเขาหินปูนนะครับเนินมะปรางนี่เป็นไฮไลท์ เด่นๆ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาแคมปิ้งมาพักผ่อนนะครับ มา สังสรรค์นะครับก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับตรงที่บ้านมุงนะครับ แล้วก็ จุดที่ผมจะไปวัด ผาลังหมีนี่คนยังไม่รู้เท่าไหร่นักนักท่องเที่ยวยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับนี่ครับแยกหน้านี่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้านมุงนะครับแต่ผมจะเลี้ยวขวาไป วัด ผาลังหมีนะครับที่ตำบลไทรย้อยนะครับ นี่ครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป บ้านมุงนะครับนี่ผมเลี้ยวมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ใช้ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้านี่ถ้าตรงไปก็ ไปที่อำเภอสากเหล็กไปพิจิตรนะครับเส้นนี้ แต่ผมจะ เสร็จแล้วผมก็จะเลี้ยววกเข้าถนนหมายเลขหนึ่งสามสี่สี่นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเรานี่ครับก็จะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งสามสี่สี่นะครับ สังเกตได้ง่ายครับ ถ้า เอฟ ซี มาก็สังเกตโรงเรียนเนินมะปรางศึกษานะครับเลี้ยวตรงโรงเรียนเลยนะครับเลี้ยวซ้ายตรงโรงเรียนเลย แล้วก็ตรงไปอีกประมาณสัก สิบกิโลครับ ก็จะถึง วัดผาลังหมีแล้วครับ นี่ครับและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ทางเข้าแล้วครับนี่ครับ บ้านผาลังหมีนะครับ นี่เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ จากปากทางไปประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ นี่ครับ ตรงเข้าไปเลยสองข้างทางแล้วก็เขียวด้วยข้าวนะครับ มาช่วงนี้ก็จะได้เปรียบหน่อยครับวิวธรรมชาติ สวยงามสบายตาครับ สีเขียวตลอดสองข้างทางเลยนะครับ ถนนก็ดีมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในหมู่บ้านผาลังหมีนะครับ เออ เดี๋ยวผมเล่าประวัติบ้านผาลังหมีหน่อย เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านนี้ จะมีหมีนะครับ บ้านนี้ที่เมื่อก่อนจริงๆชื่อบ้านเป็นบ้านผาหลังหมีนะครับ เพราะว่ามาเจอหมีลงมากินน้ำครับ หมีแม่ลูกอ่อนนะครับ ลงมากินน้ำเห็นหลังมันครับเห็นหลังหมีเขาเลยชื่อบ้านว่าเป็นบ้านผาหลังหมีนะครับ ต่อมาก็เป็นมาเปลี่ยนเป็นบ้านผาหลังหมีนะครับ เป็นเป็นลังนะครับ ไม่ใช่ผาหลังนะครับ นี่ครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ เพราะว่าจริงๆหมีก็จะอยู่ในถ้ำที่เนี่ยที่วัดที่ผมจะไปนี่แหละครับ วัด ผาลังหมีวนารามนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ เข้าไปในซอยไม่ใหญ่นะครับ ซอยเล็กๆครับ เข้าไปก็จะมีป้ายบอกนะครับ ส่วนมากชุมชนบริเวณนี้ก็ส่วนมากเป็น พูดภาษาอีสานนะเป็นส่วนมากนะครับที่นี่ครับพูดภาษาอีสานนะครับ เป็น น่าจะโยกย้ายทางโยกย้ายมาจากทางอีสานนะครับ เพราะว่า ประชาชนส่วนใหญ่ก็พูดภาษาอีสานนะที่นี่ครับ ตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายที่หนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายที่ก็ ถึงวัดแล้ว นี่ข้างหน้าเรานี่ครับ วัดผาลังหมีมองเห็น เศียรพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ข้างบนนี่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วัด ผาลังหมี วนารามนะครับ ขอต้อนรับ ถึงแล้วและแล้วเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ วัดผาลังหมีวนาราม เราเข้าไปแล้วก็เหวี่ยงซ้ายเลยไปหาที่จอดเลยครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับ เที่ยวภายในสามชั่วโมง จากตัวเมืองครับ เราใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับกลับจากตัวเมืองมาถึงวัดนี่ครับ นี่เราก็จอดเลย ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็ ไปหมดแล้วครับ เหลือไม่กี่ คนนะครับ ช่วงเย็น เพราะว่า บางคนก็เดินทางมาไกลเนาะ อาจจะไปพักที่บ้านมุงกัน ไปต่อที่บ้านมุงกัน เดี๋ยวผมก็จะไปต่อที่บ้านมุงเหมือนกันครับ หลังจากจบจากที่นี่ก็ จะไปต่อที่บ้านมุงนะครับ แล้วก็จะไปดูค้างคาว ที่บ้านมุงเหมือนกันครับ ว่า จะเจอไหม เพราะว่าหน้าฝนนี่บางที่บางวันก็ออก บางวันก็ไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวไงก็ให้ เอฟ ซี ตามไปดูเนาะ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะถ่ายบรรยากาศด้านล่างให้ดูก่อน เพราะเพราะว่า มาทั้งทีเนาะเก็บบรรยากาศข้างล่างให้ดูเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรก็มีแม่ค้ามาขายของเป็นปกตินะครับ แต่ตอนนี้ตอนเย็นแล้ว นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับ แม่ค้าก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น องค์ พระพุทธรูปนะครับ นี่มาทำข้างหน้าเราเนี่ยเดี๋ยว เดินไปให้ดูใกล้ๆกันครับ ตรงนี้ก็เป็น รูป เกจิอาจารย์ต่างๆเนาะที่มาวางตรงนี้แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับกำลังทำอยู่ครับ ยังไม่ได้ตกแต่งครับ ส่วนบริเวณนี้ ถ้าเดินไปข้างหน้าฝั่งนู้นก็จะขึ้นไปถ้ำไปหา ไปที่ พระนอนในถ้ำนะครับ อยู่ข้างบน ข้างบนถ้ำนะครับ บรรยากาศภายในวัด ผาลังหมีนะครับ อยู่บ้านผาผาลังหมีนะครับตำบล ไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวก็แนะนำเหมือนกันนะครับวัดนี้ก็สวยงามเหมือนกันครับ แต่องค์พระด้านบนก็กำลังสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไหว้พระอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนถ่ายบรรยากาศ ข้างบนให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะว่า ข้างบนนี่ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ หน้าทำนา ก็จะวิวก็จะได้วิวสวยหน่อยนะครับ ไปครับเดินขึ้นไปข้างบนกัน นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ สองข้างก็สองบันไดสองข้างก็จะเป็น พญานาคนะครับ ขึ้นมาถึงองค์พระสององค์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสายแผ่ลงไปนู่นข้างล่างนั่นครับ บันไดตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็คือ ทำพอให้ นักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับ ถ้าเสร็จนี้ก็น่าจะทำ บันได ที่ถาวรกว่านี้นะครับตอนนี้ก็คือมาทำพอเราเดินขึ้นไปได้เฉยๆนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มามาเยอะนะครับวัดนี้ ข้างบนนี่ไม่มีแทบไม่มีคนนะครับมีไม่กี่คนเอ้าเด็กๆก็ยังมาครับ โอ้ เนื่องจากเย็นแล้วเนาะคนก็ ไม่ได้เยอะละ ก็ดีนะครับได้ถ่ายบรรยากาศนี่ครับองค์พระอันนี้ครับยังทำไม่เสร็จ นะครับกำลังทำกำลังลงลายอยู่ครับ นี่ครับกำลังประดับ ลวดลายอยู่ครับยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็พอเราได้เดินถ่ายรูป เช็คอินได้ครับ นู่นครับข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านผาลังหมีนะครับ ทำนาข้าวนะครับ ส่วนมาก แถวนี้เขาจะทำนาข้าวกับ ทำอ้อยนะครับไร่อ้อยนะที่ผมเห็นนะที่ผ่านผ่านมาที่สองข้างทางนะครับ ก็จะมีอ้อยกับนาข้าวนะครับ อืม ก็สูงอยู่นะครับสูงอยู่เหมือนกันนะครับนน เดี๋ยวแผนกล้องให้ เอฟ ซี ได้ดูครับนนนะ ทุ่งนาครับโอ้สุดลูกหูลูกตาเลยครับ สวยมากครับ เดี๋ยวแพนให้ดูองค์พระครับเนี่ย ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ครับ พระใหญ่นะครับ มา ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ เป็นเขาหินปูนนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นเขาเดียวๆเลยนะครับ ลูกหนึ่งข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเราก็มี ถ้าเสร็จสมบูรณ์นี่น่าจะสวยมากเลยครับ ตรงเนี้ย ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มาเที่ยวเนินมะปรางก็ ไม่ใช่จะมีเฉพาะบ้านมุงนะครับ มาที่นี่ก็คือเป็นไฮไลท์แล้วนะตอนนี้ดังแล้วนะจุดนี้ครับ นี่ สวยงามมากครับ เดี๋ยวก็จะไหว้พระข้างบนแล้วก็ก่อนที่จะลงไปนะครับ ครั้งแรกว่าจะไปไหว้พระที่พระนอนที่ถ้ำนะ แต่ว่า น่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วตอนนี้มันสี่โมงครึ่งแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็น เทือกเขาบ้านรักไทยนะที่มองเห็น ยังมีสลิงลากของนะครับ แดงๆนี่สีส้มๆนี่ครับ ลากพวก อุปกรณ์ขึ้นมาทำ องค์พระเนาะนี่ครับ ยังยังไม่เสร็จดีครับ ก็คือยังต้อง เอาอุปกรณ์เอาปูนเอาอะไรขึ้นมาทำอยู่ครับ ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะลงไปข้างล่างแล้ว ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปบ้านมุงต่อเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Check to Travel เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย